ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ดาวราหูโคจรย้ายสำหรับชาวพิจิกและชาวพฤษภนะคะ ราหูเข้าสู่ภพเรือนใดส่งผลอย่างไรในช่วงหนึ่งปีครึ่งจากนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ชาวพิจิกรับฟังต่อจากนี้ได้เลย ส่วนชาวพฤษภรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ หกจุดหนึ่งเก้า เป็นต้นไป หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ สำหรับดาวราหูนะคะ เป็นดาวที่โคจรในแบบรายปีนะคะ ก็จะอยู่ในแต่ละภพเรือนหนึ่งปีครึ่งนะคะ รอบที่แล้วดาวราหูอยู่ในภพเรือนปุตตะของชาวพิจิกนะคะ ในวันที่ ห้า พฤษภาคมโคจรเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะ เรียกว่าภพเรือนพันธุ ในเชิงภพเรือนที่ไปอยู่นะคะ เป็นความหมายเรื่อง ครอบครัวนะคะ บ้านช่องต่างๆ รวมถึงความหมายเชิงสินทรัพย์นะ เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินนะคะ รวมไปถึงเครือญาติด้วยนะ สำหรับภพเรือนนี้มีดาวราหูเข้าไปอาศัยในช่วงหนึ่งปีครึ่งจากนี้นะคะ โดยราหูในจุดนี้มีความเป็นเกษตราธิบดีนะคะ แล้วก็มีความเสถียรมั่นคงในเชิงกำลังดวงดาวนะ ทำให้เรื่องราวของราหูก็โดดเด่นขึ้นมาในเรื่องพันธุนะคะ สำหรับราหูเป็นดาวเกี่ยวข้องกับธาตุลมนะ เป็นธาตุลมขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงผันผวนปุบปับฉับพลันนะคะ เมื่อเข้าสู่ครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ชาวพิจิกนะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ บางท่านเป็นช่วงที่ ย้ายบ้านย้ายช่องย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงกับสมาชิกในครัวเรือนนะ บางทีก็ทำให้เราต้องปรับตัวปรับกิจวัตรประจำวันนะคะ เป็นเชิงเรื่องราวนะคะ ได้สินทรัพย์ได้เหมือนกันนะ เนื่องจากราหูก็ส่งผลเชิงโชคดีนะคะ บางท่านก็จะมี กิจการในครัวเรือนเกิดขึ้นนะคะ หรือการสืบทอดบางอย่างเกี่ยวข้องกับธุรกิจดั้งเดิมนะคะ สัมพันธ์กับเรื่องภูมิลำเนานะ เนื่องจากพันธุก็คืออ่ากลับไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ของทางบ้านนะ หรือเรื่องทางครอบครัวเป็นหลักนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราก็อาจจะมีภารกิจนะ เชิงสินทรัพย์มากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นปรับปรุงต่อเติมนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะ หรือแม้แต่เรื่องการซ่อมแซมด้วยเหมือนกัน เนื่องจากราหูก็เป็นตัวแทนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ ดังนั้นก็เป็นเชิงทำนุบำรุงนะคะ บางคนมีปัญหาทรุดโทรมปลวกกินนะ หรือว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดแจงสินทรัพย์นะ ซึ่งชาวพิจิกนะคะ ก็จะอยู่ยาวไปหนึ่งปีครึ่งกับเรื่องเหล่านี้นะคะ สำหรับในเดือนพฤษภาคมนะคะ ไม่ได้มีแต่ดาวราหูย้ายดวงเดียวนะคะ ก็จะมีทั้งดาวพฤหัสดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะคะ เรื่อง ภาระส่งเสียดูแลอุปการะนะคะ เรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ของชาวพิจิกก็โคจรย้ายด้วยเหมือนกัน โดยดาวพฤหัสนะคะ เป็นเรื่องเงินจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ เป็นเรื่องราวเชิงเงินทองนะ อาจจะเป็นเชิงเกี่ยวข้องนะคะ เรื่องมรดกพินัยกรรมสินทรัพย์ต่างๆได้นะ อันเนื่องมาจากสัมพันธ์กับราหูนะคะ ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะคะ เป็นเชิงการเปลี่ยนแปลงเชิงการเงินได้ เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ก็คือการ เริ่มต้นนะคะเริ่มสิ่งใหม่มีความหวังใหม่กับเรื่องเงินทองนะไปอยู่ในภพเรือนมรณะก็คือการเปลี่ยนแปลงจบลงได้ก็เป็นเชิงเรื่อง ช่องทางหากินนะคะจะเป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางท่านเปลี่ยนแปลงเชิงการงานนะคะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยรวมไปถึงอาจหมายถึงก่อเกิดเรื่องราวใหม่ๆในบ้านในครัวเรือนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำมาหากินช่องทางต่างๆโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะคะหรือว่าเกิดความหวังใหม่เกิดขึ้นนะกับชีวิตในเชิงหาเงินหาทองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ใช้เงินนะคะไปกับเรื่องการลงทุนริเริ่มบางอย่างได้นะเพราะว่าต้องการความเจริญก้าวหน้าผลตอบแทนระยะยาวนะคะทำให้ชาวพิจิกก็มีลักษณะรายจ่ายในเชิงการต่อยอดลงทุนได้นะคะยังรวมไปถึงภาระส่งเสียดูแลนะในเชิงบริวารนะคะใครมีลูกหลานก็จะมาพร้อมด้วย ความเปลี่ยนแปลงนะคะจุดหัวเลี้ยวหัวต่อจังหวะเปลี่ยนแปลงเชิงการส่งเสียเลี้ยงดูก็เป็นไปทั้งเรื่องความเจริญแล้วก็มีภาระใช้เงินนะคะ ดาวราหูนะคะเป็นดาวบันดาลโชคลาภได้นะสำหรับชาวพิจิกนะคะก็อาจจะหมายถึงการได้สินทรัพย์ขนาดใหญ่ในขณะที่มีภาระส่งเสียระยะยาวนะคะเรื่องราวโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งที่ถือครองไว้นะเช่นมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะคะในขณะเดียวกันมันก็หมายถึงเรื่องราวของการก่อเกิดคู่กรณีนะคะคู่สัญญาหรือว่า คู่ขัดแย้งนะในเชิงสินทรัพย์ได้เหมือนกันก็ถือว่าดาวมฤตยูยังคงอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่สัญญาคู่กรณีนะคะเป็นช่วงที่เรื่องโชคดีนะคะมักสัมพันธ์กับสินทรัพย์ได้นะบางทีก็มาในรูปแบบเลขบ้านเลขรถเลขห้องนะคะเรียกว่าในช่วงปีครึ่งอาจจะมีโชคนะจากเรื่องเหล่านี้ได้ในบางเดือนบางงวดเรียกว่าโชคเฮงนะคะก็มาจากเรื่องเหล่านี้ได้ สำหรับชาวพิจิกนะคะดาวพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะราหูเข้าสู่บ้านช่องบ้านเรือนนะคะสิ่งที่รับฟังไว้เพื่อเตือนใจระมัดระวังนะก็คือดาวการเงินนะคะจะไปเกี่ยวข้องกับภพเรือนมรณะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนนี้ดาวพฤหัสจะกลายเป็นพินทุบาทนะคะ ดังนั้นเรื่องเงินทองเรื่องผลประโยชน์นะคะก็จะมีปัญหาง่ายหน่อยในช่วงหนึ่งปีครึ่งนะเช่นเรื่องของการ เสียเปรียบนะคะเรื่องการตกลงทำสัญญาใดๆดูให้ดีให้รอบคอบนะคะ เป็นลักษณะเรื่องการงานนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหน่วยงานเรื่ององค์กรเรื่องเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบมากๆก็จะเป็นปีที่มีกฎแปลกๆใหม่ๆออกมาทำให้ทำงานยากขึ้นนะคะหรือมีความยุ่งยากซับซ้อนเรื่องรับเงินต่างๆได้นะโดยเฉพาะเอกสารทางการเงินนะหรือ มีเหตุให้เหนื่อยใจเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบต่างๆนะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นพินทุบาทไปหนึ่งปีนะคะดังนั้นการติดต่อใดๆที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานเรื่ององค์กรความน่าเชื่อถือต่างๆมันก็จะเป็นความล่าช้ารอคอยนะหรือแม้แต่เรื่องภาระที่มีเพิ่มขึ้นจากเรื่องระบบต่างๆนะคะ ใส่ใจดูแลบ้านช่องบ้านเรือนนะในช่วงปีครึ่งนี้นะคะอะไรที่เก่าในเชิงสายไฟฟืนไฟต่างๆเรามาระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวพิจิกนะจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระวังนะคะเนื่องจากดาวใหญ่ก็ไปเกี่ยวสัมพันธ์กับภพเรือนกึ่งดีกึ่งเสียนะคะดังนั้นก็รับฟังไว้เป็นข้อมูลเพื่อเตือนใจนะคะขออวยพรให้ชาวพิจิกนะคะมีโชคฟลุกโชคเฮงนะจากเรื่องสินทรัพย์นะคะรวมทั้งสิ่งใดที่หวังไว้ก็ขอให้สำเร็จทุกประการนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ดาวราหูโคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ ภารกิจหน้าที่การงานนะคะ ราหูเป็นดาวที่โคจรรายปีนะ ในรอบนี้ก็อยู่ตั้งแต่ ห้า พฤษภาคมนะคะ ด้วยกำลังทางดวงดาวที่เป็นเกษตราธิบดีนะคะ บ่งบอกถึงความมั่นคงความเสถียรที่เกี่ยวข้องกับความหมายเชิงราหูนะคะ ราหูเป็นดาวธาตุลมขนาดใหญ่นะคะ เมื่อเข้าสู่ภพเรือนใดก็นำพาเรื่องความเปลี่ยนแปลงเรื่องของการก่อเกิดเหตุการณ์แบบปุบปับฉับพลันขึ้นนะคะ เมื่อเข้าสู่ภพเรือนการงานของชาวพฤษภนะคะ ในแนวโน้มของดวงดาวนะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงการงานนะคะ ไปสู่สิ่งที่มั่นคงเสถียรนะคะ อาจหมายถึงการงานที่สัมพันธ์กับราหูนะ เช่นงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะ งานการที่เดินทางบ่อยนะ หรือแม้แต่เรื่องของการได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งกำไรนะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความแตกต่างความผันผวนนะคะ ก็คือเป็นเชิงเรื่องของเราไปอยู่ในแวดวงอะไรที่ขึ้นลงอย่างรวดเร็วนะ หรือว่าได้ประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงพลิกผันในโลกในประเทศนะคะ เป็นความหมายเรื่องราวแสงเงานะคะ เรื่องของการดัดแปลงพลิกแพลงต่างๆ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภนะคะ ใช้สติปัญญาใช้ความสามารถในเชิงพลิกแพลงดัดแปลงให้เข้ากับตลาดนะคะ ความต้องการของ ลูกค้านะคะ หรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสมัยนิยมนะคะ ปรับเปลี่ยนให้หาเงินหาทองได้คล่องตัวนะ โดยเป็นช่วงเวลาที่ใช้สติใช้ความสามารถนะคะ ปรับตัวอย่างรวดเร็วก็จะทำให้ได้ประโยชน์จากดาวราหูในภพเรือนการงานนะคะ เป็นความหมายอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนพันธุนะคะ ดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่บางท่านก็ได้ประโยชน์นะจากเรื่อง การงานที่ใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะคะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องที่ดินเลือกสวนไร่นานะ หรือเป็นเชิงการเกษตร หรือแม้แต่การคิดอ่านใดๆช่วงนี้มักจะมองไกลมองยาวเป็นพิเศษเนื่องจากดาวเสาร์ก็ย้ายด้วยเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นโชคดีของชาวพฤษภที่ มักจะทำเรื่องยากๆได้นะคะ หรือการลงทุนระยะยาวก่อเกิดขึ้น มีเป้าหมายเชิงสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะ หรือแม้แต่เรื่องของการทำมาหากินบนเรื่องผืนดินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เลือกสวนไร่นานะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะ ก็โคจรย้ายพฤษภาคมด้วยเหมือนกัน โดยจากเดิมที่ทับลัคนาชาวพฤษภก็จะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะคะ ก็ส่งผลเรื่องราวทั้งมรณะและลาภะนะคะ ไปสัมพันธ์กับเรื่องเงิน ดังนั้นก็จะเป็นจังหวะที่รับผลเข้าสู่เงินทองนะ ดังนั้นความที่ราหูเป็นเกษตรนะคะ ก็ส่งผลให้ชาวพฤษภ จะมีแหล่งหากินนะ มีช่องทางทำกำไรนะคะ หรือเป็นช่วงที่มีโชคทางการเงินบ่อยขึ้นนะ แต่อย่างไรก็ดีมันอยู่ในภพเรื่องงานนะคะ มันก็อาจจะไม่ใช่เชิงลาภลอย มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องทุ่มเทนะคะ หรือมีจังหวะฟลุกจังหวะเฮงทางการงานต่างๆทำให้มีผลกำไรผลประโยชน์เกิดขึ้นนะ โดยสม่ำเสมอเนื่องจากราหูเขาก็เป็นเกษตรก็คือความเสถียรนะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะเนื่องจากดาวก็มักจะมีสองด้านเสมอนะคะสำหรับช่องของเราก็จะพูดทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ระวังนะให้ผู้ฟังได้นำไปใช้นะคะป้องกันหรือว่าเตือนใจนะในช่วงเวลาที่ดาวส่งผลนะคะ ราหูต้องบอกว่าเป็นดาวเรื่องสีเทานะคะเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยชัดเจนเป็นลักษณะการพลิกแพลงดัดแปลงซึ่งอาจจะไม่ตรงไปตรงมานะดังนั้นสิ่งที่ระมัดระวังสำหรับชาวพฤษภนะคะก็คือเรื่อง เชิงกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะคะที่บางทีความพลิกแพลงก็ต้องดูว่าไปถูกกฎเกณฑ์หรือไปผิดตรงไหนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่านะคะเรื่องราวทางธุรกิจธุรกรรมประเภทเทาๆนะก็คือไม่ค่อยชัดเจนหรือว่ามันผิดศีลธรรมหรือมันเป็นเชิงเรื่องก้ำกึ่งดราม่าทางสังคมอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราควบคุมให้มันพอดีพอเหมาะนะคะสำหรับดาวราหูก็เป็นดาวเรื่องการคิดใหญ่ทำใหญ่นะคะทำให้เรามีลักษณะกล้าลงทุนนะอย่างไรก็ตามก็เป็นช่วงที่ชาวพฤษภอาจจะใช้เงินนะคะไปกับเรื่องลงทุนทางการงานมากหน่อยนะคะอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนพันธุก็คือภาระทางบ้านทางครอบครัวก็อาจจะเยอะด้วยเหมือนกันเนื่องจากจะเป็นช่วงที่ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในบ้านในครัวเรือนนะโดยเฉพาะความก้าวหน้าลูกหลานบริวารนะคะจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อของคนที่เราดูแลนะทำให้เรื่องเงินทองก็ถือว่าหาได้คล่องจากเรื่องงานในขณะเดียวกันก็มีรายจ่ายมีลักษณะการแบกรับเป็นเสาหลักเป็นหัวหน้าครอบครัวนะทำให้ภารกิจของชาวพฤษภนะคะก็มีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องครอบครัวนะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสนะคะก็เข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระด้วยความหมายลาภผลอันนี้ก็คือเชิงบวกนะได้ลาภได้ผลทางการเงินนะคะในขณะเดียวกันดาวพฤหัสอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะดังนั้นจะเป็นช่วงที่รายจ่ายของชาวพฤษภนะคะก็จะมีมาควบคู่กับรายรับนะเช่นบางทีหาได้มากก็จะมีจังหวะหักเปอร์เซ็นต์กำไรต่างๆนะคะเรื่องราวทางมรณะนะคะก็คือสุขภาพนะเป็นช่วงปีที่อาจจะใช้จ่ายเชิงความเป็นอยู่สุขภาพเลี้ยงดูใครหรือดูแลสุขภาพคนในบ้านในครัวเรือนนะคะ มักเสียเงินกับเรื่องการส่งเสียโดยเฉพาะเรื่องการเรียนการศึกษาได้นะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องของการหาความรู้ศึกษาต่างๆซึ่งบางทีเราก็ยอมเสียเงินเพื่อที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่หรือเป็นเรื่องของการส่งเสียบุตรหลานต่างๆนะคะนอกจากนี้ระมัดระวังเรื่องการผิดกฎเกณฑ์กฎระเบียบอันนำมาซึ่งเรื่องค่าปรับนะคะเรื่องสิ่งที่ย้อนหลังหรือความ ไม่ถูกต้องในเชิงกฎหมายต่างๆทำให้ชาวพฤษภก็ถูกปรับถูกย้อนหลังต่างๆได้เช่นกันระมัดระวังนะคะเล่ห์เหลี่ยมทางการงานการค้านะคะบางท่านถูกชักชวนนะไปด้วยเรื่องที่ดูรวยเร็วสำเร็จเร็วนะคะหรือใช้เงินลงทุนแป๊บเดียวนะได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะเนื่องจากดาวราหูก็คือเรื่องเล่ห์เหลี่ยมนะคะสิ่งที่เรา ตามไม่ทันนะหรือเป็นเรื่องของการไม่ชัดเจนสีเทาก็เป็นความหมายเชิงนี้ได้นะก็เป็นข้อมูลให้ไว้สำหรับชาวพฤษภเรามาระวังตัวในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะก็ขออวยพรให้พบช่องทางการหาเงินหาทองนะคะร่ำรวยกันทุกท่านสำหรับชาวพฤษภนะคะใช้วิจารณญาณสติในเชิงการตัดสินใจดำรงชีวิตนะคะดวงดาวมีสองมุมเสมอนะให้ผลดีก็ต้องมีเรื่องระวังนะคะพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวทางดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ